สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้ดอกเอมินนะอันนี้คือตอนนี้ปัจจุบันเราเป็นตัวแทนจำหน่ายของยี่ห้อนี้นะ แต่ทุกวันนี้ยังอ่านไม่ออกเลยว่ายี่ห้อเขาอ่านว่าอะไรไลซี่เหรอ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะก็ เป็นมาสักพักแล้วล่ะแต่ก็ไม่ไม่ค่อยได้ทำตลาดเท่าไหร่เพราะว่า เราไม่ค่อยเห็นความสำคัญกับการซื้อบ่อยๆปกติผมไม่ได้เปลี่ยนบ่อยไง แต่บางคนก็เปลี่ยนบ่อยๆมากเลย จนเราก็เลย จัดไปเลยตัวแทนจำหน่ายประเทศไทยนะครับเออถ้าเป็นเครื่องออโต้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาไอ้ตรงเนี้ย ตรงนี้นะไปใส่ได้เลยนะไอ้เจ็ดหนึ่งสองเนี่ยไปใส่ได้เลยนะครับแต่วันนี้เราไม่มีออโต้ไง เราก็จะใช้เครื่อง manual ในการทำนะฮะ เอ๊ะวันนี้กล้องแปลกๆ โอเคนะใช้ wallet นะ อ่ะเดี๋ยวเราจะตั้งเครื่องกันเลยนะครับ ตัวนั้นก็ได้ ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดครับไม่ต้องตัด ยกตัดไปหน้ากล่องนะมัน มันเป็น อีซูซุกับ Honda ก็ไม่มีอะไรมากครับขั้นตอนนี้สำคัญนะการตั้งดอกนะฮะการตั้งดอกตั้งไกนะตั้งเสร็จปุ๊บก็จะต้องตัดให้ถูกวิธีเข้าให้ถูกนะฮะออกให้ถูกนะครับเหมือนเล่นหุ้นเลยฮะต้องมีจุดขาเข้าจุดขาออกนะครับจุด cut loss นะครับคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ ทีนี้คนสงสัยมามากนะครับ ว่าตกลงเนี่ยมัน อันนี้สปอนเซอร์เรานะโค้กนะครับ โค้กซีโร่ไม่มีน้ำตาล คนสงสัยมาว่าว่าตัวของซิลก้าเนี่ยที่เป็นขนาด ที่เป็นขนาด ที อี ศูนย์ สี่ เนี่ยสามารถใช้ได้หรือเปล่า ซึ่ง ที อี ศูนย์ สี่ อ่ะมันเป็นขนาดอยู่ที่ สองจุดห้า มิลฮะ คือถ้าเรานี้เอาเข้าไปได้นะฮะดูนะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเข้าไปได้ไหม มันก็ได้อยู่นะเห็นไหมถูกปะเห็นไหมเนี่ยถ้า สองจุดห้า มิลเข้าได้มันก็คือเข้าได้นะครับ แต่ว่าคุณอาจจะตั้งไกด์ต้องตั้งให้ถูกนะครับ ให้เป็นนะ เดี๋ยวทำให้ดูนะ อือฮึจริงๆ สองจุดห้า ก็ตัดได้นะ ไม่ใช่ตัดไม่ได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรนี่ สองจุดห้า ทุกอย่างอยู่ที่การตั้งเครื่องนะ คลิปนี้นะ เป็นคลิปทำให้เด็กมันดู อย่างชัดนะ สองจุดห้า นะ สวยงามตามท้องเรื่อง ก็จะสรุปไปว่านะครับจริงๆแล้วมันก็ใช้ได้แหละ แต่คุณจะต้องตั้งเครื่องให้เป็น คุณมีเครื่องมือใช้ไม่เป็นก็ เหมือนไม่มีเนี่ย เหมือนมีรถยนต์แต่ไม่มีใบขับขี่ขับรถไม่เป็นก็เปล่าประโยชน์นะครับ ใช้ได้สองฝั่ง ตั้งเครื่องให้เป็นฮะ เข้าใจเครื่อง เข้าใจกุญแจนะฮะ เข้าใจตัวเองด้วยนะว่าว่าเป็นยังไงนะ ขอบคุณมาก ชอบกดไลค์นะ ใช่กดแชร์ถ้าอยากเป็นช่างกุญแจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ สวัสดีครับ